การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่หนึ่ง นายวรพิษ อินทิราช รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแร่ศึกษา ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูสกลนคร และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสนธิราชวิทยา อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนโพธิแสนวิทยา อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนโพธิแสนวิทยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าแร่ศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าแร่ศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการได้ ยี่สิบเจ็ด ปี การบริหารสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ ได้บริหารหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำกับติดตามการใช้หลักสูตรของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร และการนำผลการประเมินไปปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา ส่งเสริมด้านวัสดุอุปกรณ์ นวัตกรรมเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเรียนการสอน มีการจัดแหล่งการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอก ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในด้านอาคารสถานที่ วิทยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายในและภายนอก มีการส่งเสริมครูผู้สอน ใช้เทคโนโลยีด้านนวัตกรรมการศึกษา มีการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู หน่วยงาน สถาบันทางการศึกษาต่างๆ และกับครูผู้สอน เพื่อพัฒนาการศึกษา ให้มีการนิเทศการสอน และการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกฝ่าย บริหารงานจัดการเรียนการสอน โดยยึดความแตกต่างของบุคคลเป็นเกณฑ์ และส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ตามศักยภาพของนักเรียน มีการจัดประเมินผล และรายงานการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากร มีส่วนร่วมในการจัดทำ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีและนำไปปฏิบัติ มีการกำกับติดตามการใช้เงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารการเงินอย่างละเอียดครบถ้วน ตามระเบียบถูกต้องเป็นปัจจุบันตรวจสอบได้ มีการบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ มีการจัดซื้อจัดจ้างครบตามขั้นตอน ตามระเบียบ รวดเร็วทันเวลา มีการเก็บรักษาหลักฐานเป็นระบบ จัดทำบัญชีพัสดุครุภัณฑ์ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีการบำรุงรักษาปรับปรุงซ่อมแซมพัสดุให้มีสภาพการใช้งานได้ดี กำกับติดตามให้มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และการจำหน่ายพัสดุประจำปี และทะเบียนราชพัสดุครบถ้วน ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ มีการวางแผนอัตรากำลัง โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำโครงการพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าทางวิชาการ มีโครงการส่งเสริมครูเข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนา ศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาวิชาการ มีการส่งเสริมครูให้มีการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น การจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานทุกฝ่าย ตามแผนงาน กลุ่มงาน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบ ตามโครงสร้างการบริหารงาน มีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ การนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำสวัสดิการให้แก่ครูและบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ด้านการบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย เกิดการเรียนรู้ในระบอบประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนอย่างหลากหลาย มีการประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ให้คำแนะนำปรึกษา นักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ตลอดจนจัดครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำดูแลพฤติกรรมนักเรียน มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อบรรยากาศการเรียนการสอน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมในชุมชนอยู่เสมอ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการวางแผนและกระบวนการทำงานที่เหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตลอดจนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อคุณภาพการศึกษา การบริหารโรงเรียนเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้า พัฒนาอย่างต่อเนื่องตามลำดับ เห็นถึงความแตกต่างของการเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน การบริหารด้านบุคลากร ที่มุ่งความมีคุณภาพ ประสิทธิภาพของบุคลากร ที่ร่วมพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการนำรูปแบบการบริหารโรงเรียน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาบริหารโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพ มีความสามารถรอบด้าน ทำให้เกิดความพร้อมเมื่อมีการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความราบรื่น นำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิเช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีเด่นระดับทอง โรงเรียนพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนปลอดบุหรี่ดีเด่นระดับประเทศ โรงเรียนที่จัดกิจกรรมเชิงบวกด้านสิ่งแวดล้อม ฟาร์มไส้เดือน โรงเรียนท่าแร่ศึกษาประชารัฐ นวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ยั่งยืน เป็นต้น